ทัศนคติสู่ความสำเร็จ 10 ปีก่อนตอนที่เราเพิ่งก่อตั้งอะโทมี่ ตอนนั้นแม้จะมีสมาชิกแค่ 17 คน แต่ผมก็บอกไปว่าจะใช้รถยกขนเงินพันล้านมาให้พอผ่านมาได้สัก10 ปี ผมก็ยังพร่ำบอกแต่เรื่องเดิมๆมาตลอด10 ปี แต่พอผ่านไป10 ปีมันกลายเป็นจริงไหมครับ มันเป็นจริงแล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนพูดไปเรื่อยๆเลยครับแต่ว่าจะพูดเรื่องอะไรดีล่ะ ผมพร่ำบอกมาตลอดว่าผมจะใช้รถยกขนเงินพันล้านมาให้ สุดท้ายที่ผมพูดไว้มันก็กลายเป็นจริงนะครับ ผมก็เลยอยากให้ทุกคน ลองพูดออกไปก่อน แต่สุภาษิตของเรากลับบอกว่าคนเราไม่ควรพูดก่อนทำจริงๆมีหลายสุภาษิตเลยครับที่ผมว่ามันไม่ถูกต้อง อย่างเวลาเข้าห้องน้ำท่าทางทั้งก่อนและหลังเข้าจะต้องเหมือนกันล่ะครับพวกคุณว่ามันไม่แปลกเหรอเวลาเข้าเราอาจจะรีบเข้าแต่พอเราทำธุระเสร็จเราก็มักจะเดินออกมาแบบชิวๆแต่ถ้าตอนเข้าก็รีบตอนออกก็รีบ ผมว่าเขาน่าจะไม่ปกติแล้วล่ะครับท่าทางตอนก่อนเข้าห้องน้ำกับหลังเข้าห้องน้ำมันต้องต่างกันสิครับ อย่างเรื่องการพูดคนเราควรพูดก่อนทำสิมันไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะเราต้องพูดออกไปก่อนเราถึงจะทำตามที่พูดให้เป็นจริงได้ ถ้าถามว่าผมเรียนมาจากไหนผมเรียนมาจากคัมภีร์ไบเบิลแม้แต่ตอนที่พระเจ้าสร้างโลกนี้ขึ้นมาทรงทำอะไรเป็นอย่างแรกครับ พระเจ้าสร้างโลกนี้ขึ้นมาด้วยคำพูดนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยสร้างความสำเร็จของตัวเราขึ้นมาได้ก็คือ คำพูดของพวกเรานั่นแหละครับ มีรายได้เดือนละ 1,500,000 หรือ 3 ล้านบาทให้ได้ พูดไปเรื่อยๆสัก5 ปี 10 ปีแล้วก็ คำพูดเหล่านั้นก็จะเริ่มจับต้องได้จนในที่สุดเราก็จะประสบความสำเร็จได้จริงๆแต่พวกคนที่คิดว่าตัวเองฉลาดมักจะคิดว่าเรื่องพวกนี้เหลวไหลสิ้นดีคนอย่างฉันจะเอาปัญญาที่ไหนไปหาเงินได้เดือนละ 1,500,000 บาทเนี่ยนะ ไม่มีทางเป็นไปได้ใช่ครับคนพวกนี้ไม่มีทางเป็นไปได้หรอกแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีหลายๆคนที่ยังพูดไปเรื่อยๆว่าสามารถหาเงินได้เดือนละ 1,500,000 บาทในบรรดาคนที่คอยพูดเรื่องเหลวไหลพวกนี้ตอนนี้ก็หาเงินได้ถึง 1,500,000 บาทอย่างที่เคยพูดแล้ว เรื่องพวกนี้คือสิ่งที่คัมภีร์ไบเบิลสอน เพราะฉะนั้นหากพวกคุณอยากประสบความสำเร็จนะครับ พวกคุณก็ต้องขยันพูดไปเรื่อยๆ ส่วนหัวข้อที่เราจะใช้พูดคุณต้องจดไว้เลยครับ เรื่องแรกคือการวางแผนชีวิตแล้วต้องวางแผนก่อนว่าอยากมีชีวิตหรือประสบความสำเร็จในรูปแบบไหน คิดภาพขึ้นมาให้เหมือนหนังไปเลยครับ เพราะถ้าอยู่ดีๆถูกถามมาว่า อยากให้ชีวิตในอนาคตเป็นแบบไหน เราก็จะอึกอักใช่ไหมครับพูดไม่ออกหรอกครับถ้าอยู่ดีๆถูกถามว่าคุณอยากให้ชีวิตประสบความสำเร็จแบบไหนติดอ่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นพวกคุณต้องเขียนเรื่องพวกนี้ออกมาให้เป็นรูปธรรมไปเลย เขียนไปเลยว่าฉันจะหาเงินให้ได้เดือนละเท่าไหร่อีก10 ปีอยากจะมีเงินเก็บในบัญชีเท่าไหร่จะกี่ร้อยล้านก็ว่ากันไปหรืออยากจะขับรถยี่ห้ออะไรรุ่นไหน อยากมีบ้านแบบไหน อยากจะช่วยเหลือคนประเภทไหนนะ ฉันจะคอยช่วยเหลือคนนั้นคนนี้เดือนละเท่าไหร่ พวกคุณต้องเขียนเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นก็เอาภาพที่พวกคุณเขียนไว้ทั้งหมดมาจำไว้ในหัวของตัวเองให้ชัดๆ แล้วมันก็จะทำให้ตัวคุณทำไปตามสิ่งที่คุณคิดเองแน่นอนว่าอาจจะมีบางคนฟังบางคนไม่ฟัง แต่ก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือตัวเราต้องฟัง เราต้องฟังเรื่องพวกนี้ไปอีก5 ปี 10 ปี เคยมีเพื่อนคนหนึ่งพูดกับผมว่า ทำไมธุรกิจอะโทมี่มันยากขนาดนี้นะฉันทำไม่ได้แน่เลย ผมเลยพูดไปว่าก็เพราะนายมัวแต่พูดว่าทำไม่ได้นายถึงทำไม่ได้เลิกพูดคำนี้ได้แล้วรู้ไหมครับว่าเขาตอบผมว่ายังไงฮะ ฉันไม่ได้ไปพูดกับคนอื่นสักหน่อยฉันพูดแบบนี้แค่กับนายเท่านั้นแหละ แต่ว่า ต่อให้เขาจะพูดแบบนี้แค่กับผมคนเดียวแต่คนฟังมี2 คน คนหนึ่งคือผมส่วนอีกคนก็คือตัวเขานั่นแหละ แต่ก่อนที่เขาจะมาพูดกับผม เขาคงบ่นกับตัวเองว่าทำไม่ได้เป็นสิบสิบครั้งแล้วเขาต้องบ่นในใจอยู่แล้วว่ามันยากทำไม่ได้หรอกซึ่งเสียงพวกนั้นใครได้ยินครับก็ตัวเองนั่นแหละครับ เพราะแบบนี้เขาถึงลำบากไงครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราต้องคอยบอกตัวเองว่าเราทำได้เราทำได้ สิ่งสำคัญไม่ใช่ให้คนอื่นมาฟังแต่ตัวเองต้องฟังคำพวกนี้ให้ได้ก่อน กฎสู่ความสำเร็จจริงๆแล้วมันเรียบง่ายมากครับ นั่นก็คือเราต้องวาดภาพตัวเองในอนาคตว่าอยากประสบความสำเร็จแบบไหนพอหัวเราคิดภาพได้แล้วเราต้องจดเก็บไว้ด้วย คนที่เคยเขียนตอนที่มาฟังครั้งที่แล้วก็ต้องเขียนทุกเดือนนะครับ จริงๆถ้าเขียนทุกวันได้ยิ่งดี หรือจะเขียนทุกเดือนที่มาฟังสัมมนาก็ได้ครับเขียนลงไปเลย ถ้าเราเขียนลงไปทุกเดือนเขียนไปเรื่อยๆ เนื้อหาของมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิด จากที่เคยเขียนว่าอยากได้คอนโดขนาด165ตารางเมตรอยู่ดีๆวันหนึ่งบ้านที่เราอยากมีมันอาจเปลี่ยนไปก็ได้ แล้วเราควรเปลี่ยนไหมครับต้องเปลี่ยนสิครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นบ้านที่เราอยากได้จริงๆ เราถึงจะมีแรงขับเคลื่อนคอยผลักดันให้เราลงมือทำต่อได้ สมมุติว่าก่อนหน้านี้ ในหัวคิดภาพอยากได้ โตโยต้าแคมรี่ แต่อยู่ดีๆวันนี้หันไปเห็นปอร์เช่ แล้วใจสั่นอยากได้มาครองรถอะไรสวยขนาดนี้ คิดจนคืนนั้นนอนไม่หลับนั่นคือความคิดเราเปลี่ยนไปแล้วแค่เปลี่ยนความคิดภาษีเราก็ไม่ต้องจ่ายแล้วก็ไม่ได้เสียเงินอะไรด้วยเราแค่เปลี่ยนความคิดเราเฉยๆภาษีอะไรก็ไม่ต้องจ่ายง่ายจะตายไป พอเราเปลี่ยนความคิดของเราไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปตามชีวิตที่เรานั้นปรารถนาชีวิตที่หากเราทำมันเป็นจริงได้เราจะต้องมีความสุขมากแน่ๆจดไว้ให้หมดเลยครับ แต่อย่าจดด้วยความรู้สึกถ่อมตัวเด็ดขาดการจดด้วยความรู้สึกถ่อมตัวเป็นยังไง คือการคิดว่าเราคงทำถึงจุดนั้นไม่ไหวหรอกถ้าคิดแบบนี้สุดท้ายก็ล้มเลิกครับแต่สิ่งที่เราควรเขียนลงไปก็คือชีวิตที่หากเราทำให้มันเป็นจริงได้เราก็คงมีความสุขจนใครๆก็มาฉุดเราไว้ไม่อยู่ ขอแค่ได้เป็นแบบนี้ต่อให้ต้องตายก็ยอมหรือไม่ก็ถ้าความฝันนี้เป็นจริงได้จะให้ฉันทำอะไรก็ยอม นี่คือสิ่งที่พวกคุณควรเขียนลงไปนะครับ แต่ก่อนจะเขียนพวกคุณต้องคิดไว้ในหัวถูกไหมครับซึ่งความคิดพวกนี้ถ้ามันไม่ได้พิสดารอะไรมันคือความคิดที่สมองคำนวณแล้วว่ามันเป็นไปได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งอายุเกิน50แล้ว แต่คิดอยากเข้าโรงเรียนทหาร เพื่อจะไปเป็นพลทหาร เพราะฝันอยากจะเป็นทหารเกาหลีสักครั้งหนึ่งนี่คือภาพที่ผู้หญิงคนนั้นวาดไว้ในหัวนะครับ คิดว่ามันจะเป็นยังไงครับ คิดว่าโรงเรียนทหารจะรับผู้หญิงอายุ50ไหมครับไม่มีทางรับแน่นอนเป็นไปไม่ได้เลย แต่ถ้าเราวาดฝันว่าเราจะต้องเป็นคนที่มีรายได้เดือนละ 1,500,000 บาทให้ได้ถึงแม้โอกาสมันจะไม่ได้ 100% แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสที่จะเป็นจริงได้ถูกไหมครับ การท้าทายของคนเรา มันต้องทำตอนที่มีโอกาสเป็นไปได้น้อยต่างหาก เพราะถ้าหากคุณไปท้าทายตอนที่มีโอกาสเป็นไปได้ 100% แล้วก็ ทำไปก็ไร้ประโยชน์ครับ การท้าทายต้องไม่ทำตอนที่มีโอกาสเป็นไปได้สูงยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าผมให้พวกคุณไปปีนเนินเขา พวกคุณทุกคนทำได้อยู่แล้วถูกไหมครับ แต่มันมีความท้าทายไหมครับ มันไม่มีเลย หรือสมมุติว่าคุณไป กางแคร่อยู่ข้างทางแล้วก็เอาปลาเอาผักไปขาย พวกคุณคิดว่ามีโอกาสขายได้ไหมมันขายได้อยู่แล้วแต่แค่เราหนีเทศกิจให้ทันก็พอเรื่องแค่นี้คุณคิดจะทำต่อให้ถูกเทศกิจไล่แต่คุณก็มีโอกาสขายได้อยู่ดี แต่สิ่งที่มีโอกาสเป็นไปได้ 100% แบบนี้ต่อให้ทำได้แต่ก็มีโอกาสล้มเหลว 100% แต่สิ่งที่คุณควรทำหากอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องกล้าที่จะทำในสิ่งที่มีโอกาสเป็นไปได้น้อย ไม่ใช่ทำในสิ่งที่มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ นี่สิถึงเรียกว่าความสำเร็จที่แท้จริง
การจะหาเงินได้เดือนละ 1,500,000 บาท หรือ 3 ล้านบาท
มันไม่ใช่สิ่งที่มีโอกาสเป็นไปได้ 100% แต่มันก็ยังมีความเป็นไปได้ ก่อนหน้านี้เคยมีคนที่ทำธุรกิจนี้แล้วประสบความสำเร็จไหมครับ มีแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้บริษัทของเรา มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาหลายเท่าแล้วถูกไหม แต่ตอนที่เรามี Crown Master และ Imperial Master ครั้งแรกนั้น เราไม่ได้มีสมาชิกเยอะขนาดนี้ ในจำนวนของตอนนั้นมี Imperial Master แค่นี้เอง แต่ในตอนนี้ ในบรรดาสมาชิกกว่า 6 ล้านคนของเราตอนนี้ ในอีก 10 ปีให้หลัง ยังไงก็ต้องมีระดับ Imperial Master ออกมาอีกเยอะแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะมากลัวแล้วถอยหลังออกมาเอง เพราะคิดว่าตัวเองทำไม่ไหวไม่ได้นะครับ แต่เราต้องพุ่งชนและเชื่อมั่นว่าตัวเองต้องทำได้ พวกคุณห้ามท้อเด็ดขาด เพราะฉะนั้น เราต้องท้าทายในเรื่องที่มีความเป็นไปได้น้อย และใช้ความกล้าในการทำ แต่คนส่วนใหญ่กลัวการล้มเหลว ก็เลยไม่กล้าพูดออกมา ไม่กล้าที่จะเปล่งเสียงออกมา แต่คนที่กล้าเปล่งเสียงออกไปต่างหาก คือคนที่สามารถประสบความสำเร็จ ตอนที่ผม หาคนมาได้แค่ 17 คนและพูดออกไปว่าเราจะบุกทั่วโลกให้ได้ และจะทำให้ทุกคนมีรายได้
เดือนละ 1,500,000 บาทให้ได้
ตอนที่ผมตะโกนออกไปแบบนั้นเนี่ย ผมเองก็รู้ ผมเองรู้ครับว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้มันมีไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำในขณะที่โอกาสล้มเหลวมีถึง 99% ตอนนั้นแม้แต่ตัวผมเองก็ยังไม่มีอะไรเลยสักอย่าง หาคนมาได้แค่ 17 คน แต่ก็ยังกล้าพูดว่าเราต้องทำได้
ผมจะทำให้ทุกคนมีเงินเดือนละ 1,500,000 บาท
ผมจะให้รถโตโยต้าแคมรี่แต่รถที่ผมใช้ตอนนั้นยังเป็นรถมือสองคันละไม่ถึง 300,000 ด้วยซ้ำตอนนั้นคนที่ฉลาดฉลาดหน่อยเขารู้ตัวก่อนเขาก็ถอนตัวออกไป เวอร์ขนาดนี้เชิญทำเอง
1,500,000 บาทกับผีน่ะสิ
โดเอ้ยนี่คือสิ่งที่คนฉลาดฉลาดเขาคิดแล้วก็พูดออกมานะครับ แต่คนที่ยังตามผมแบบไม่ลืมหูลืมตาอะไรเลยมาจนถึงตอนนี้ อย่างคุณปาร์คจองซูที่อยู่ระดับ Imperial Master แล้วก็คุณชเวคยูจองที่อยู่ระดับ Crown Master สองคนนี้ก็อยู่ในกลุ่มนั้น ตอนนี้มี 10 คนใน 17 คนนั้นที่ประสบความสำเร็จไปแล้ว เพราะสมองพวกเขาช้า นะ ส่วนคนที่หัวไวๆหน่อยแล้วรู้ตัวทันเนี่ยว่านี่มันเรื่องไร้สาระชัดๆ หรือรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ก็เลยถอนตัวไป ตอนนี้เขาไปทำอะไรอยู่ที่ไหนเหรอผมเองก็ไม่รู้ ตอนที่ผมพูดออกไปในตอนนั้นนะ จริงๆแล้วผมเองก็กลัวเหมือนกันนะ ผมเองก็ยังกลัว เพราะความเป็นไปได้มันมีไม่ถึง 1% แต่ความล้มเหลวกลับมีถึง 99% แต่ผมก็เลือกที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว แล้วเปล่งเสียงออกไป จุดนี้แหละครับที่เราต้องมีความกล้า ความกล้าที่ว่านี้ไม่ใช่การไม่รู้สึกกลัวอะไรเลย แต่มันคือความกล้าที่จะต่อสู้กับความกลัวต่างหาก เราต้องต่อสู้กับความกลัว แล้วพูดไปว่าฉันต้องหาเงิน
เดือนละ1,500,000 บาทให้ได้
เรามาร่วมมือกันมาร่วมสร้างไปด้วยกันพูดเน้นย้ำออกไปเลยนี่คือความกล้าที่จะพูดออกไปส่วนโอกาสที่มันจะอาจจะเป็นไปไม่ได้ล่ะ ทุกคนรู้ไหมครับ รู้กันอยู่แล้วครับแต่ว่า เราก็ต้องเอาชนะมัน และพูดต่อไปเรื่อยๆส่วนความกลัวเราค่อยกลับไปนั่งตัวสั่นที่บ้านคนเดียวพอ กลัวตัวเองทำไม่ได้ แต่พอออกไปอยู่ต่อหน้าคนอื่นเราต้องพูด ออกไปด้วยความมั่นใจนะ บอกไปแล้วว่าถ้าฉันหาเงินได้เดือนละ100 ล้าน แต่เธอยังคอยขอเงินสามีที่หามาได้แค่เดือนละแค่7 ล้านอยู่เลยคิดดูสิว่าถ้าถึงตอนนั้นเธอจะอายฉันแค่ไหน
ถึงแม้ว่าตอนนั้นสามีจะหาเงินได้เดือนละ200,000 กว่าบาท
ส่วนตัวเองก็ไปทำงานพิเศษได้อีกเดือนละล้านก็ตาม พอเราไปถามเพื่อนคนนั้นว่าเธอจะไม่อายเหรอเพื่อนคนนั้นก็อาจจะตอบกลับมาว่า เธอไม่ต้องมายุ่งแล้วก็ต้องตอบกลับว่าเพราะฉันเป็นห่วงเธอนะถึงได้มาพูดแบบนี้เพราะยังไง
ฉันก็หาเงินได้เดือนละ1,500,000 บาทอยู่แล้ว
พวกคุณต้องกล้าที่จะพูดแบบนี้ออกไปเพราะฉะนั้นทุกคนครับ พวกคุณต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวนะเพราะปัจจัยความสำเร็จของคนเรานั้น ไม่ได้ถูกตัดสินจากความรู้นะครับ หรือจากการศึกษา หลายๆคนที่เคยผ่านการเรียนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว บางคนต้องมาสอบซ้ำแล้วก็สอบตกและยังต้องมาอายรุ่นน้องที่โรงเรียนอีกกว่าผมจะได้เข้าไปเรียน กว่าจะได้เรียนถึงปริญญาเอกอายุก็ง่อมไปถึง60แล้วแต่ถึงอย่างนั้นก็ยัง พยายามฝืนเรียนต่อไปเรื่อยๆนะครับ กว่าเราจะเรียนจบมหาลัยเราใช้เวลาไป5 ปีผู้เป็นเพื่อนที่เรียนเก่งๆก็ได้ปริญญาไปตั้งแต่30 ปีที่แล้วแล้ว ส่วนผมตอนนี้ ยังมานั่งเขียนวิทยานิพนธ์อยู่เลย แล้วก็นั่งเรียนไปด้วย ส่วนเพื่อนผมเขียนเสร็จจนเป็นด็อกเตอร์กันหมดแล้วแต่ผมยังมานั่งเขียนอยู่เลย แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ยังไม่ย่อท้อนะผมไม่ใช่คนฉลาด แต่ถึงแม้ผมจะไม่ใช่คนฉลาดอะไร แต่ผมจะตั้งเป้าหมายเอาไว้จากนั้นก็พยายามจนกว่าจะสำเร็จ ซึ่งสิ่งที่จะผลักดันให้ผมไปถึงเป้าหมายได้ก็คือความกล้า มีแค่นี้เราก็ประสบความสำเร็จได้แล้วครับพวกคุณก็เช่นกันพวกคุณต้องใช้ชีวิตด้วยความกล้านะครับ คุณจะไปยืนกลัวต่อหน้าคนอื่นไม่ได้เด็ดขาด และคุณห้ามทำตัวเป็นคนธรรมดาเด็ดขาด ห้ามเลยนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าแต่ฉันชอบนะ ผมก็เคยเป็นคนธรรมดามาก่อน มันน่าชอบตรงไหนอ่ะ พวกคุณต้องเป็นเศรษฐี พอเป็นเศรษฐีแล้ว คุณต้องเป็นเศรษฐีที่รู้จักการแบ่งปัน นะ คิดว่ามีแค่คนธรรมดาเท่านั้นเหรอที่รู้จักการแบ่งปัน คนรวยที่รู้จักการแบ่งปันมีเยอะจะตาย ถ้าไม่มีคนรวยที่เป็นแบบนั้น งั้นคุณก็เป็นเองสิ เพราะฉะนั้นตอนที่คุณจะตั้งเป้าหมายของคุณ คุณจะต้องตั้งมันให้สูงสูงไปเลย ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณก็ต้องมีความเชื่อมั่นก่อน ในคัมภีร์กล่าวไว้ว่าความเชื่อคือการเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับ ความเชื่อไม่ใช่การเชื่อในสิ่งที่เรามองเห็น ถ้าผมบอกว่านี่คือไมค์แล้วบอกให้ทุกคนเชื่อ พวกคุณว่ามันตลกไหมครับ ก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นไมค์จะมาให้เชื่ออะไรอีกถูกมั้ยแต่ความเชื่อที่แท้จริง มันคือการเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น ทุกคนต้องมีความเชื่อ ส่วนสิ่งที่ทุกคนควรเชื่อก็คือ แผนชีวิตที่พวกคุณเขียนกันนั่นแหละ คุณจะต้องวาดภาพชีวิตของคุณไว้ในหัว ว่าในอนาคตคุณอยากมีชีวิตแบบไหน แต่ภาพที่คุณวาดไว้คนอื่นมองเห็นไหมครับ ไม่เห็นถูกไหม แต่เราต้องมองเห็นมัน ถึงแม้มันจะเป็นชีวิตในอนาคต แต่เราต้องดึงมันมาอยู่ในปัจจุบัน และต้องใช้ภาพวาดนั้น มาเป็นแรงผลักดันในชีวิตปัจจุบันของเรา เพราะฉะนั้นถึงแม้ตอนนี้ ทุกคนจะกำลังขับรถเก่าๆอยู่ก็ตาม แต่ให้คิดไว้เลยว่าฉันจะต้องมีรถหรูให้ได้ แต่ฉันไม่ได้เป็นคนขับเองนะ แต่ฉันจะจ้างเพื่อนมาขับให้ หรือไม่ก็จ้างสามีมาขับ ส่วนฉันจะนั่งสวยๆอยู่ข้างหลังชิวๆ พวกคุณจะต้องวาดภาพแบบนี้ไว้ในหัว นะ หรือว่าเดือนหนึ่ง ฉันจะช่วยคนยากจนเดือนละกี่ล้านก็ว่ากันไป และจะต้องมีบ้านกี่ร้อยตารางเมตรก็ว่ากันไป เพื่อที่จะได้เชิญคนโน้นคนนี้มาที่บ้าน และจัดปาร์ตี้กันที่บ้านได้ และจะได้แนะนำธุรกิจอะโทมี่ให้เพื่อนๆได้รู้จัก พอคุณวาดภาพบ้านในฝัน รถในฝันหรือชีวิตในฝันไว้ในหัวแล้ว ตอนนี้เราก็มีภาพชีวิตของเรา วาดไว้ในหัวแล้วถูกไหมครับ ชีวิตในฝันที่หากมันเป็นจริงขึ้นมาได้ เราคงจะมีความสุขมาก แน่ๆ คุณจะต้องเอาภาพวาดพวกนั้นมาอยู่ในชีวิตปัจจุบัน เราต้องเอาภาพในอนาคตของเรามาใช้เป็นแรงขับเคลื่อนชีวิตของเรา ส่วนคนที่บอกว่าไม่มีกำลังใจจะทำนั่นเพราะคุณยังไม่มีวิสัยทัศน์คุณยังไม่มีความหวัง แต่ว่ามันมีบางคนที่สามารถสร้างความหวังให้ตัวเองได้แบบง่ายๆคนพวกนี้มีทั้งความหวัง และมีแรงผลักดันตัวเองแต่ต่อให้คุณจะไม่มีแรงผลักดันหรือสร้างความหวังให้ตัวเองไม่ได้ ถึงแม้มันอาจจะฝืนใจหน่อยแต่คุณต้องวาดความฝันและความหวังขึ้นมาจากนั้นดึงมันมาอยู่กับปัจจุบัน หากเราใช้มันมาเป็นแรงผลักดันแล้วก็เราก็จะกลายเป็นคนที่มีความหวังได้เช่นกัน ในบรรดาสมาชิก ที่มาร่วมทำงานตั้งแต่ก่อตั้งแรกๆเคยบอกว่า เขาเคยบอกไว้ว่า เขาไม่รู้ว่าผมจะยากจนขนาดนั้น เขานึกว่าผมแค่พอมีพอกินแต่ไม่คิดว่าผมจะขัดสนขนาดนั้น แม้แต่ partner ที่ส่งสินค้าให้เรา ยังเคยบอกว่าถ้ารู้ว่าผมขัดสนขนาดนั้นเขาคงไม่กล้าส่งของมาให้เพราะกลัวผมชิ่ง นั่นเพราะผม ไม่ได้แสดงมันออกมา เพราะฉะนั้นผมเลยอยากให้ทุกคน พูดก่อนแล้วค่อยทำต้องทำอะไรก่อนนะครับ เราต้องพูดก่อนทำเพราะฉะนั้น ทุกคนพูดกับคนรอบข้างไปเลยครับพูดไปเลยนะครับ พูดออกไปเลยครับไม่ต้องกลัวครับแต่ถึงแม้เขาจะไม่เชื่อคำพูดของเรา เราก็ต้องพูดไปก่อนครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องกล้าเข้าไว้นะครับ และเอาภาพความสำเร็จในหัวของเราบอกกับคนรอบข้างไปเลยพูดไปก่อน แล้วค่อยทำเพราะเดี๋ยวคำพูดมันจะกลายเป็นจริงเองหากคุณเอาภาพความสำเร็จของคุณไปบอกคนรอบข้างอีกไม่นานคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นไว้นะครับขอจบการบรรยายครับขอบคุณครับ ครับ